เป็นอันตรายแก่อยุธยาจนยากที่จะยับยั้งได้ สมเด็จพระนเรศวรทรงตัดสินพระทัย กรีธาทัพใหญ่กว่า 100,000 คนไปโจมตีเมืองอังวะ เพื่อยึดเมืองนายคืน หากคราวนี้ไม่ทรงเสี่ยงกับเส้นทางเดินทัพเดิมที่ต้องผ่านหัวเมืองมอญแต่ทรงเปลี่ยนไปเดินทัพในพระราชอาณาเขตแทนโดยเคลื่อนทัพไปทางภาคเหนือซึ่งปลอดภัยจากการถูกโจมตีแนวหลังแล้วไปหยุดบำรุงรีพลที่เชียงใหม่เป็นเวลา1 เดือนก่อนจะโปรดให้สมเด็จพระเอกาทศรถยกทัพล่วงหน้าไปเมืองฝางเพื่อเกณฑ์กำลังพลเพิ่มจากหัวเมืองล้านนาเพื่อให้ทัพหน้ามีกำลังพลถึง 100,000 คน